ตอนนี้น้องมะลิอยู่ที่ท่าเรือกวนตุงปูนะคะกำลังจะข้ามไปเกาะมุกค่ะ แต่นี้น้องมะลินั่งเป็นเรือเมนะคะ จะมีวันละแค่หนึ่งรอบนะคะ ข้ามไปเกาะก็คือจะประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ ตอนนี้รอเรือออกนะคะ
เดี๋ยวเจอกันอีกทีที่เกาะมุกเลยนะคะ
จ้า พยูนพยูนโน่นโน่น
พายุนจ้า สีดำๆ
โอ้
ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วนะคะ
ค่ะ เรามาพักที่เกาะมุกศิวไลบีชรีสอร์ทนะคะ แล้วเดี๋ยวน้องมะลิจะพาเข้าไปดูห้องพักกันค่ะ ตามมาเลยนะคะเพื่อนๆมีอะไรบ้างเนี่ยไหนดูซิ อ๋อ เข้ามาดูข้างใน เข้ามาดูเลยค่ะ อ๋อ มันก็จะแยกเป็นสองฝั่ง แต่เอ๊ะฝั่งไหนห้องน้ำเดี๋ยวแม่ดู อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ
ไปกันค่ะ
ห้องอาบน้ำค่ะ
นะ ลายหินอ่อนนะคะ คือมันแบบไทยมากเลยนะ มานี่ค่ะ
มานี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ห้องพักเราอยู่ติดริมทะเลเลย น้องมะลิถูกใจมากเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้เรามีโปรแกรมค่ะ แล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆตามไปนะคะ ว่าเราจะไปทำกิจกรรมอะไรกันค่ะ พ่อไปทำอะไรอะ
ไปหาหอย
ไงมาแล้ว
เนี่ยตั้งแต่เนี่ยเสร็จผู้เชชวนมา
อะไรอ่ะ
ผู้เชชวน
เนี่ยลงไปแป๊บเดียวได้มา2 ตัว
พ่อพงจะไปปล่อยคืนนะคะ
มันหนูจะไป
ไหนคะแม่ดูสิคะมะลิถืออะไร อ๋อมะลิจะไปปล่อยปูเสฉวนใช่ไหมคะ
ปล่อยยังไงอะ
ก็
เนี่ยปล่อยในน้ำแล้วเดี๋ยวมันก็ไปเอง
แม่เสฉวนมันจะออกมาแล้
จะออกมา
ว
วางเลยวางแบบพ่อเลยค่ะ
ไปแล้ว
สู้ๆนะ
นี่เป็นทางที่เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะมะลิ นี่เรามาหาดเขาเรียกว่าหาดอะไรนะคะ
หาดชาลี
หาดชารีค่ะ
หรือหาดฝรั่ง
หรือหาดฝรั่ง เราจะมาดูพระอาทิตย์ตกดินกันนะคะ เขาบอกว่าที่นี่สวยมากเลย เราก็จ้างรถแท็กซี่ในเกาะมุกค่ะ พามา ไปกับ คนละ100 บาท เด็กไม่คิดค่ะ
ตอนนี้หนูกำลังจะไปดำน้ำที่เกาะลอกกับถ้ำมรกตนะคะ
แล้วก็ไปเกาะกระดานด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
พร้อมรุยไหมคะ รุยนะคะ
ว่า
ตอนนี้เปลี่ยนโปรแกรมเล็กน้อยนะคะ
มีฉลามไหมเนี่ย
จะพาน้องมะลิมาดำที่เกาะกระดานแทนเพราะว่าเกาะรอกวันนี้คลื่นแรงมากเลยค่ะคลื่นแรงมากๆตอนนี้ทุกคนก็
มีฉลามไหมอ่ะ มีฉลามอ่ะ
ย้อนกลับไปแล้ว
รู้ไหมว่าฉลามกลัวหนูกว่าอีก
ไม่ไปแล้ว ไม่ไปทุกคนตอนนี้ไม่ไปเกาะรอกนะคะ เพราะว่าวันนี้คลื่นแรงมากอันตรายขอ save <laughs> เตรียมจะกระโดดแล้วล่ะ
เป็นไงบ้าง
จุดนี้เป็นได้
สิ่งแรกที่เจอคืออะไร
เค็มสุด
ไม่ต้องกลัว
ตัวเนาะ
เอาเกาะเลย
หนาวอ่ะ
แม่ไม่ไปใช่ไหม
แม่ลงมา
แม่ไม่ไป
ปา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 
ตอนนี้น้องมะลิก็ดำน้ำที่เกาะกระดานนะคะ
หนูก็เลยแบบว่าฮัลโหล
ฮัลโหล รถโทเมโต้ไปกันเถอะ แต่พอเลยตรงนี้ซัดออกแล้ว
หลับจริงอะไรจริงหลับไปเลยก็หลับได้